สวัสดีจ้า มากินข้าวยามแลงนำกันเด้อจ้ามื้อนี้กินหมูกระทะจ้า มามามา มื้อนี้มาบ้านแม่
มาเด้อมาเด้อกินนำลูกนำหลานเด้อจ้าหวัดดีจ้านี่ผู้เป็นแม่เด้อค่ะ มาเด้อให้ลูกให้หลานเจริญเจริญ ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีเด้อ
มามา
ยุกี้ สวัสดีครับ หมูกระทะครับ เป็นหมูกระทะให้ตากับยาย
เอา
นั่งโต๊ะเดี๋ยวนั่งนี่แหละ
เด้อผู้ใดหิวเด้อแซ่บมาแซ่บนำเด้อ
แล้ว
กินน้ำยัง
นี่
โอ้ย
หมูกระทะแบบบ้านๆเราเลย
มันยกหม้อขนม
หมูกระทะบ้านนอกเท่านี้ละ แซ่บ
ยกหม้อขนมมาตั้งไว้ให้โอ้ยคือจังได๋ ขนมข้าวต้มพร้อม
กินเลย
ต้มบ่ต้องสุก
กินเลย
ก่อนเหรอ
เป็นอีหยังเอาหยังเอาฮะ
แซ่บคือเขา โอ้เต็มเพื่อนนี่
เอาเลยเอาเลย
ขอก่อน เอาไปโดนเมื่อไหร่ได้เสียนอันนี้
เปื่อย
เพราะว่าเสียน
ไฟแห้งนำ
เสียนมัน อันนั้นมาแล้วนะ เสียนมันนุ่มมาแล้ว
นะนุ่มไหม นุ่ม
ต้องมักแบบนี้ละ
มักโซดา
มักโซดาไว้
ตอนนั้นก็ แม่ตอน
กัดเลยพ่อ
กัดเอาสิเอาบ่มีแขว
เลย พอบ่มีแขวกินยากเลย
เอาฟันเหยินนั่นแหละก็เอา
จะเก็บโคก็หนกปวดเลย
แม่ลูก เก็บไว้ก็กินอย่างนี้หมด
มันเดี๋ยวมากกว่า
ก็ไปหาน้องเลย
แต่จำเนียก็บ่ทอร้านอาหารดอกเออทำไมไม่ปิด
พักมาใส่
เป็นไร
นี่จะมารับ
เอ้า
ยากกว่า
ก็เป็นไร เป็นของยานี่รับปั๊บเลย บอกว่าอาหมายมาอาหมายทำหมูกระทะให้กิน
นั่น
เออ ของเราก็รับเลยแหละ
ถูกแล้วแหละ กระทะมันใหญ่เลยมัน ย่างช้าใจ เนาะ
100
กระทะนะ
อืม
ซื้ออยู่ตลาดนัดบ่
อีกนะ
อืม
อันนี้ดี
ใหญ่สิ
แม่มากกว่าแม่ซื้อ
อันนี้
นี่ ภาพเลยนะ มามาจ้า กินหมูกระทะ
บาท2 บาทก็ไป จะมีสลึงกับบ่ถึงบาทหรอกลูก
ผักเยอะๆ
ขนมหมดโต๊ะวิ่ง
เอาตั้งขนมมาตาเอาขนมมาตั้ง
ตายเว้ยโทรมาหาแล้ว แต่ เมี่ยงมันมาอ่าน เออ โทรศัพท์ โลกติดว่าโจคือว่า
บ่ค่อยรักหมู
ที่เป็นอย่างไรอย่างพ่อเงินที่มี
แกงต้มไก่
แกงไก่
บ่ท่วงดอก
ที่อยู่อ่ะ ขาไก่เลยขาดีแขก
อืม
ขาไก่ เอาขาไก่บ้านเด้อแข็ง
โอ้แซ่บอ่ะ กินอะไรจังบ่
เราลงหน้ากูอยากพูดด้วยแล้วกูอยู่
บ่มีรสชาติว่ะคือจะแซ่บ
หนังวันนี้เรา
ไหน นี่อันนี้
เอา
ลงไป เนี่ย
นี่เอา จะรอขอกินแต่หมู
มือก็หยุดแล้วเว้ยมือหนึ่ง
ตลาดนัดต่อ
ไอ้ตัวเล็กเขาบอกว่าย่าอย่าไปฆ่าไก่เนอะ เออกูแม่เขาก็แม่ไม่ต้องเลี้ยงหรอกแม่ไม่ต้องฆ่าเออแม่จ้างเขา <laughs> แม่ตามห่อหมก
ทำไมทักนัดจะมีกินกับเขานี่ลูก
ไก่ตัวหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ400ตามห่อหมกขายตลาดนัด
กิโลครึ่ง
เออ ได้อยู่ประมาณนั้นแหละ
เครื่องมันครบนะ
เออหากินเลี้ยงชีพไป ลูกหลานมาก็มีความสุขไป
เอาอีกคนนึงว่า
โอ้เอา
ระวังระวัง
แม่มันนี่เข้า
มันสิมันแรงไป
จะเป็นไรล่ะพ่อ ก็แล้วแต่อ่ะแล้วแต่พ่อ
มันไม่ค่อยไป
ลูกชิ้นปลา เด้งดึงดึง
อันนี้ต้มรัวอย่าง
ย่าง มีผัก
อะไร
ผักกันอะไรหลายโลดบ่พอเลย
ผักเป็นแซ่บหวาน
เนี่ยไม่หอม หอน หอน
อันนี้นะ
หอน
ลิลลี่ไม่เอาอ่ะ
กินแล้วมันอิ่มแล้วมันแล้วเลย
เออลิลลี่ไม่กินอ่ะคุกกี้เนี่ยกินอะไรนี่
อิ่มแล้วก็แล้ว มันละลาย
หมูกระทะบุรีรัมย์
อืม
เพื่อเมือง กินอยู่ไหนก็แซ่บหมูกระทะ
เผ็ดอะไร
นี่กินอะไร
เผ็ด
กินอะไร
กิน
กินอาหารก็หมดแล้วหมดเลยของเฮากิน กินจนอิ่มเขากะ
อิ่ม
เออ กินจนอิ่มแหละของเฮา
แล้วหลังก็พ่อบ่กินนี่เธอแล้วก็
เอาเส้น
พ่อ
เอาเส้น
น้องเนยเขาก็เปลี่ยนยาเขาก็พาไปเลี้ยงป่านนี้เขาท่านได้มาหรือมั้ง
คือกับเรื่องคือ
เออ
ร้านเขาปิดเลย ร้านเขากินเขาเขาปิดเลย
บุฟเฟ่ต์เหรอ
อืม
ไอ้หนังหรอก
บุฟเฟ่เขาพาไปเลี้ยงไอ้
ไปเขาไป
ชาบู
เออชาบูเออเออเออ
ทาง
เขาพาไปเลี้ยงเอาวัดตาแม่ก็คิดอยู่ฮอนฮอนเนาะ มารักแต่ปู่กับยาตากับยายอะ บ่ได้กินแต่บ่กล้าเว้า เออคิดอยู่แต่บ่กล้าเว้า แต่ว่าเออ
มาแล้วรับเลย นี่เอาแม่คุย กับ กันนะ
พูดระบาย
เผ็ดก็ดี
เวลาเกิดพอเป็นหยังแม่เป็นหยังไปก็จะได้โต้นี่ล่ะบ่ต้องรบกวนลูก เราตกลงเนี่ยไอ้ อันนั้นที่เอาบ่
เอาอยู่อยู่ดอก
เออ ถ้าเฮ็ดมันก็ได้มันนะตา เขาก็ได้เขา ไอ้ส่วนเราส่งเนี่ยเขาก็ไปแบ่งกันเอง เออ
ถ้ามันให้ก็ให้บ่ให้แล้วแต่เรื่องของมัน
คนที่เขาให้ก็แบ่งให้ก็ให้ไป พ่อแม่ก็ตายไปแล้วก็เฮ็ดไว้ให้ลูก
บ่เฮ็ด
แม่บ่ให้ลูกแม่ลำบาก นี่แหละ แม่กินเนี่ยโกดังน่ะ
รู้แล้ว แต่มันเป็นโรค
เอาแม่ย่าหอมอะ แม่ย่าหอมอะ แม่คิดว่า ถ้าแม่ไปอยู่บ้านนอกอะ แม่จะเอาชีวิตแม่ย่าหอมอะ ทุกมื้อเนี่ยแม่ก็ได้กินนำเพิ่น บักพร้าวก็ได้กิน บักมี่ก็ได้ขาย บักมี่อ่อนหนูจะเอาไปกินบ่ แม่จะให้พ่อขี่จักรยานไปให้ ไปเอาให้ ไปแจว
เออ
แม่จะขายทุกนัดนำเล่า
ก็ว่าขายหรอก ไปมันบ่ค่อยมีคนกินหรอก
แล้วดี อาหารแล้วก็เอาข้าวมาขาย ถ้าข้าวบ่เอา เอาบ่เอาบ่ฮู้ กล้วยก็ซ่าง เอาบ่เอาบ่ฮู้ แต่ว่าขี่จักรยานมาแล้ว เอามาให้ เอามาถึงป่าช้าแล้วสิบ่เผาจังได๋ล่ะนายว่า เออ มันก็เอาแล้ววะ
โลละ 25 กิโล 100
ก็เออ ก็ซ่างมันออกอะไรกินนำเหล้า บ่ว่าบ่ข้าว บ่ว่าหยัง ลูกเราเป็นครูนะ ยายจะนอนด้วยนะ น้องปอย น้องปาย
ไม่หยัง ก็ตับตับข้าวกิน
หนึ่งบ้านเฮาค่ะ มันมีบักม่วง บักม่วงหลาย มีแต่คนอิจฉา บ่มีคนกล้าเว้า คันมาพร้อมลูกพร้อมหลานนี่เนี่ย
ไปเลย
ให้ลูกกินไป แม่แล้วก็ต้มย่างย่างเดียว
อะไร โอ้ ยายโทรมา
ตัดเลย
อ่ะ ตั้งแต่
ครับ
แซ่บครับผม มื้อนี้หมูกระทะเลี้ยงตากับยาย เด็กหน่อย มื้อนี้มาอยู่บุรีรัมย์ครับ มื้ออื่นสิเดินทางต่อไป
โคราช
โคราชครับ มื้ออื่นไปเสิงสางครับ มื้อนี้อยู่บุรีรัมย์ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า
คลิปนี้ขอหยุดไว้ส่ำนี้ ขอแค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดี
คลิปหน้าเจอกันอยู่เสิงสางครับผม สวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ผู้เป็นแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แซ่บคือเก่า